รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมอาร์ตจากยังแฮปปี้นะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมือใหม่วัยเก๋าต่อติดโลกออนไลน์นะครับรายการ Edutainment Variety นะครับที่มีทั้งความสนุกสาระดีๆที่จะพาพี่ๆวัยเก๋าทุกท่านไปท่องโลกออนไลน์ได้อย่างรู้เท่าทันช่วงแรกพบกับช่วงศัพท์เก๋าวันละคำวันนี้นะครับจะพาพี่ๆไปทำความรู้จักเกี่ยวกับคำว่า multitasking นะครับคำคำนี้มีความหมายว่าอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะครับ ช่วงสองนะครับคือช่วงสวใช้แอป เก่งแบบไม่ต้องแอปนะครับวันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องของการใช้ YouTube นะครับเราดู YouTube เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีทำการเซฟ YouTube ให้กลับมาดูย้อนหลังได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะครับช่วงสุดท้ายพบกับช่วงถามได้ตอบโดนนะครับกับคำถามที่ว่าลูกสอนใช้มือถือแต่ทำไมเราถึงจำไม่ได้ทีครับเดี๋ยววันนี้ไปหาคำตอบกันนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับเปิดมือถือต่อเน็ตแล้วก็ไปท่องโลกออนไลน์พร้อมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับพบกับผมแบงค์จากยังแฮปปี้นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของศัพท์เก๋าวันละคำครับช่วงที่จะมาแนะนำคำศัพท์เกี่ยวกับโลกโซเชียลและคำศัพท์เทคโนโลยีใหม่ๆที่จะชวนพี่ๆค้นลึกไปถึงที่มาความหมายและวิธีการใช้แบบลงลึกกันไปเลยครับส่วนวันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆไปรู้จักกับคำว่า multitasking ครับ พี่ๆคงเคยได้ยินคำว่า multitasking มาแล้วบ้างใช่ไหมครับอย่างประโยคที่ว่า เดี๋ยวนี้บริษัทมักจะรับพนักงานที่ทำงาน multitasking ได้ ก็ได้ยินกันบ่อยๆใช่ไหมครับโดยความหมายของคำว่า multitasking นี้หมายถึงการทำงานด้วยความสามารถที่หลากหลายด้านนั่นเองปัจจุบันครับคนเราสามารถศึกษาสิ่งต่างๆได้จากโลกอินเทอร์เน็ต ทำให้เราเชี่ยวชาญหลายด้านมากขึ้นซึ่งสอดคล้องกับเทรนด์ของโลกการทำงาน ที่องค์กรต่างล้วนต้องการบุคลากรที่มีทักษะการทำงานได้หลายอย่างเพราะทำให้องค์กรลดต้นทุนได้ครับ เช่นถ้าคุณทำงานในตำแหน่ง graphic designer แต่คุณมีความสามารถด้านการเขียนด้วย คุณก็อาจจะมีโอกาสได้ทำงานเขียนด้วยครับ และนอกจากนี้นะครับ multitasking ยังเป็นคำศัพท์ที่ไว้ใช้อธิบายฟังก์ชันของมือถืออีกด้วย ซึ่งหมายถึงการที่ระบบในมือถือรองรับการเปิดแอปพลิเคชันได้มากกว่า หนึ่ง พร้อมกัน และสามารถสลับการใช้งานได้ง่ายๆครับ โดยแอปพลิเคชันที่ถูกสลับออกไปจะถูกพักสถานะเอาไว้ เมื่อสลับกลับมาก็จะสามารถใช้งานต่อได้ทันที หรือถ้าใครเล่นเกมค้างอยู่ ก็สามารถเล่นต่อไปได้เลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับคำว่า multitasking ลองเอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าศัพท์เก๋าวันละคำจะเป็นคำว่าอะไร ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับบอลจาก Young Happy นะครับสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สองแล้วนะครับ สำหรับช่วงสวใช้แอปเก่งแบบไม่ต้องแอป นะครับวันนี้ผมจะมา upskill ให้กับพี่ๆนะครับได้รู้จักการใช้เทคโนโลยี การใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ YouTube หรือ Google Maps นะครับเรียกได้ว่าพี่ๆจะเก่งแบบที่วัยรุ่นอายกันเลยทีเดียว เราก็ได้คุยกันไปถึงเรื่องราวของ YouTube นะครับวิธีการใช้งานฟังก์ชันนะครับในตอนที่แล้วนะครับเราหมดไปสองตอนแล้วครับในเรื่อง YouTube นะครับผมเชื่อว่ามีพี่ๆหลายท่านนะครับก็ตอนนี้แอบไปเล่นแล้วใช่ไหมครับ นะครับเป็นยังไงบ้างครับได้ ลองเล่นแล้วมีคำถามมีข้อสงสัยอะไรต่างๆบ้างไหมนะครับถ้ามีข้อสงสัยต่างๆก็ติดต่อมาได้นะครับที่ Young Happy นะครับ เอาละครับเรามาสนุกกันต่อกับ YouTube นะครับในวันนี้เราจะมาแนะนำฟังก์ชันที่อยู่ ใต้คลิปนะครับคราวที่แล้วเราคุยกันไปแล้วว่าตัวฟังก์ชันที่อยู่ในคลิปเลยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูใต้คลิปกันดีกว่านะครับมือถือตอนนี้เราจะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยนะครับอันที่หนึ่งนะครับก็คือชื่อคลิปนั่นเองครับ พี่ๆสามารถที่จะกดนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะเขาเรียกว่ากดแล้วมันจะมี เมนู drop ลงมานะครับจะมีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาให้นะครับ ว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างรายการพูดคุยสบายๆได้สาระนะครับนี่รับชมและรับฟังกันได้เลยแบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดเพิ่มเติมลงมาถัดจากตรงนั้นอีกนะครับตรงนี้ เป็นการดูนะครับหรือยอดวิวนะครับที่เวลา ดูข่าวดูชมคลิปต่างๆแล้วเขาบอกว่าโอ้โหนี่แหละนะครับยูทูบเบอร์ที่ยอดวิวเป็นล้านร้อยล้านต่างๆนะครับเขาก็ดูกันตรงนี้นี่เองนะครับเขาก็นับจากที่เวลามีคนเปิดเข้ามาดูนะครับก็นับเป็นหนึ่งวิวนะครับพอมีคนเข้ามาดูเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยจำนวนวิวก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหรือเรียกว่าจำนวนที่รับชมก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับคลิปที่เป็นที่นิยมเนี่ยก็จะมีคนที่เข้ามาดูเข้ามาวิวต่างๆเนี่ยเยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะบอกระยะเวลาที่ อัปโหลดคลิปขึ้นไปด้วยนะครับให้รู้ว่าคลิปนี้ เผยแพร่มาเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่แล้ว และตอนนี้มีคนชมไปเท่าไหร่นะครับ ถัดลงมาจากยอดวิวนะครับ ก็จะเห็นเป็นรูปนี้เลยนิ้วโป้งเห็นไหมฮะ อันนี้คือกดไลค์ครับ เหมือนเวลาที่เราไปใช้ Facebook นะครับ เราต้องการที่จะแสดงความรู้สึกอย่างไรเนี่ยเราก็กดไลค์ตรงนี้ได้นะครับ เรากดปุ่มตรงนี้ก็แสดงว่าอันนี้เราชื่นชอบนะครับ พอเรากดชื่นชอบปุ๊บเนี่ย YouTube ก็จะรู้เลยว่าอันนี้คือวิดีโอที่เราชอบครับ อันต่อมาก็คือ dislike นะครับ หรือเรียกว่าไม่ชอบ แบบเราเข้ามาดูแล้วเราไม่ชอบเลยเราก็กดอันนี้นะครับ ส่วนตัวผมไม่เคยกดตัว dislike เลยนะครับ ก็เรียกว่าถ้าไม่ชอบเราก็ปล่อยผ่านไปแค่นั้นเองนะครับ ถัดมานะครับก็คือ การแชร์นะครับ การแชร์ เวลาเราดูคลิปวิดีโอนะครับ เคยมีไหมครับว่าเรารู้สึกว่าโอ้คลิปนี้ดีจังเลย อยากจะให้เพื่อนๆได้ชมกันบ้าง อยากจะให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันบ้าง อยากให้ลูกหลานเราได้ดูบ้างนะครับ เราสามารถกดปุ่มแชร์ตรงนี้ได้นะครับ พอกดปุ่มแชร์เนี่ย เขาก็จะมีเมนูขึ้นมาให้ว่าจะให้แชร์ไปที่ไหนนะครับ อันที่หนึ่งเป็นคัดลอกลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์ก็คือการเขาเรียกว่าเก็บลิงก์ตัวนี้ ไว้นะครับพอกดลิงก์ไว้แล้วเนี่ยเราไปเปิดแอปพลิเคชันอื่นนะครับ เช่นเอาไปส่งในอีเมลของเรานะครับ เราก็สามารถกดวาง แล้วก็เป็นการวางลิงก์ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆที่ได้รับลิงก์ตัวนี้กดลิงก์เข้ามาก็จะเข้ามาดูคลิปวิดีโอ YouTube ที่ช่องนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันที่สองเห็นไหมครับ Message นะครับก็คือการส่งข้อความจากเครื่องมือถือไปอีกเครื่องหนึ่งนี่คือปกติเวลาเราส่งข้อความครับ เราก็จะใช้ Message ใช่ไหมครับ หรือว่าข้อความที่อยู่ในมือถือของเราเนี่ยแหละครับ เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปที่ Message เนี่ยนะครับ ตัวลิงก์วิดีโอตัวนี้ก็จะส่งไปที่ Message ได้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่ง ไลน์ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของ ไลน์ ไลน์ พี่ๆน่าจะคุ้นเคยกันในการใช้งานกันเป็นอย่างดีนะครับ เวลาต้องการจะส่งไปห้องแชทที่เพื่อนๆนะครับ เคยคุยกันอยู่แล้วอาจจะคุยกันว่าไหนล่ะคลิปวิดีโอที่เธอบอกว่าอยากที่จะเอามาอวดกันน่ะอยู่ตรงไหนนะครับ เราสามารถที่จะกดแชร์ตรงนี้แล้วก็กดไปที่ ไลน์ ได้นะครับ นอกจาก ไลน์ นอกจาก Message นอกจากคัดลอกลิงก์แล้ว ยังสามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้อีกนะครับ เราก็มาดูที่จุดสามจุดนี้ครับ จุดจุดจุดนะครับ อยากจะบอกว่าจุดจุดจุดเนี้ยเวลาที่พี่ๆเข้าไปใช้แอปพลิเคชันอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีจุดจุดจุดก็หมายความว่าเขามีทางเลือกหรือมีตัวเลือกหรือมีเมนูเพิ่มเติมให้จากจุดจุดจุดตรงนี้ เสร็จจากแชร์แล้วนะครับ จะมีปุ่ม ทางขวาของแชร์ก็คือดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ ดาวน์โหลดคืออะไรนะครับ ดาวน์โหลดก็คือการที่เราเอาคลิปวิดีโอเนี้ยดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องเรานะครับ เวลาที่เราออกไปข้างนอก เราสามารถเปิดดูได้โดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเลยนะครับ อันนี้ก็จะสะดวกเวลาที่เราต้องการจะเปิดดูแล้วเราเราไม่ต้องการใช้เน็ตมากๆอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นการดาวน์โหลดเนี่ยนะครับ ก็จะกินพื้นที่ของเครื่องพี่นะครับ แต่ก็จะมีความสะดวกในการใช้งานมากขึ้นนะครับพอกดดาวน์โหลดปุ๊บนะครับ จะมีเมนูขึ้นมานะครับ ถามว่าให้ดาวน์โหลดวิดีโอนี้นะครับ แล้วเขาก็จะถามว่าจะดาวน์โหลดเป็นแบบ เอช ดี ไหมนั่นก็คือมีความละเอียดสูงนะครับในนี้เขียนว่าสูงคือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับหรือเอาแค่ปานกลาง สามร้อยหกสิบ พี ก็คือเอาแบบพอดูได้จะได้ไม่ต้องเสียเวลามากนะครับเพราะยิ่งความละเอียดสูงมากนะครับก็ต้องใช้เวลาในการดาวน์โหลดเยอะขึ้นนะครับรวมถึงใช้เน็ตที่มากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้เราลองอ่ะเลือกสามารถเลือกปานกลางได้เลือกสูงได้นะครับอันนี้เราก็ลองกดแบบนี้ดูนะครับใน YouTube นะครับตอนนี้จะเห็นว่าบนหน้าจอที่ปรากฏเนี่ยจะมีการโฆษณา YouTube Premium ขึ้นมาด้วยนะครับซึ่ง YouTube Premium เนี่ยเขาเป็นการ เสนอให้เราเนี่ยสามารถใช้ YouTube โดยไม่มีโฆษณาได้นะครับโดยที่จะมีค่าบริการรายเดือนให้แต่ว่าเขาจะให้ทดลองได้ใช้ฟรีก่อนนะครับตอนนี้เรา ขอข้าม ตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับข้ามการทดลองใช้ฟรีไปก่อนนะครับโอเค อีกเมนูหนึ่งก็คือบันทึกครับ เมื่อเราดูวิดีโอดูคลิปต่างๆแล้วรู้สึกว่าชอบคลิปนี้จังเลยเราก็อยากที่จะบันทึกเก็บไว้ใน YouTube ที่เป็นเหมือนกับเป็นช่องเก็บของเรานะครับเราสามารถกดบันทึกตรงนี้ได้นะครับอ่ะผมกดบันทึกตรงนี้ให้ดูนะครับ พอกดบันทึกเนี่ยมันจะไปที่ไหนนะครับ กดบันทึกเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยในเบื้องต้นนะครับมันจะไปอยู่ที่ดูภายหลังนะครับส่วนใหญ่เรากดบันทึกตอนไหนครับก็คือตอนที่เราดูวิดีโออยู่ดูไปดูมาแล้ว มีการขัดจังหวะเช่นว่า มีธุระที่ต้องทำพอดีนะครับเดี๋ยวต้องไปทำกับข้าวเดี๋ยวต้องไปส่งลูกมีคนติดต่อเข้ามานะครับเราก็สามารถหยุดตรงนี้ไว้แล้วก็กดบันทึกครับเพื่อที่จะกลับมาดูในภายหลังได้นะครับทีนี้กดไปแล้วไปอยู่ที่ไหนล่ะนะครับไปอยู่ที่ไหนนะครับไปดูกันนะครับพอกดบันทึกแล้วนะครับทุกอย่างให้ไปเริ่มต้นที่หน้าแรกครับ พอกลับไปที่หน้าแรกนะครับเมนูที่เราเคยเรียนรู้กันไปในตอนที่แล้วนะครับเรากลับไปที่หน้าแรกก่อนนะฮะตอนนี้ให้เลือกไปที่คลังวิดีโอครับ พอเลือกไปที่คลังวิดีโอนะครับพี่ๆก็จะเห็นการดาวน์โหลดเห็นไหมครับเมนูที่อยู่ล่างด้านล่างของประวัติการเข้าชมที่ชื่อการดาวน์โหลดนะครับตรงนี้เราแตะเข้าไปดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเรามีวิดีโอที่ดาวน์โหลด อะไรไว้บ้างนะครับในนี้ก็สามารถที่จะเรียกมาดูได้เลยนะครับถัดไปนะครับ จะเห็นว่ามีดูภายหลังเห็นไหมครับ ดูภายหลังเราแตะไปที่วิดีโอตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เมื่อสักครู่นี้ที่เรากดบันทึกใช่ไหมครับบันทึกไปไหนบันทึกก็ไปที่ตรงนี้แหละคือไปที่ดูภายหลังนี่แหละเราก็สามารถที่จะกลับมาที่คลังวิดีโอของเรานะครับแล้วก็กดดูวิดีโอที่เราบันทึกเอาไว้หรือว่าเซฟเอาไว้ได้เลยตรงนี้นะครับเห็นไหมครับง่ายมากเลยนะครับอันนี้ก็จะสะดวกสบายในการที่เราจะกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่คลิปวิดีโอกันต่อนะฮะตรงนี้อ่านะครับ ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับ ตรงนี้เรากดบันทึกไปแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ดาวน์โหลดเราเห็นแล้วว่าเราไปดูที่ไหนนะครับ ก็คือทั้งหมดนี้ทั้งที่เรากดดาวน์โหลด ทั้งที่กดบันทึกจะไปอยู่ที่คลังวิดีโอของพี่นั่นเองนะครับ เอาละครับ ถัดลงมาอีกนิดนึงนะครับ เมนูยังมีอีกนะครับ ตรงนี้ จะมีชื่อช่องหรือว่าชื่อ Channel อยู่นะครับ ชื่อช่องหรือชื่อ Channel ก็คือคนที่เขาผลิตคลิปอันนี้มาเนี่ย ใช้ชื่อช่องว่าอะไรนะครับ อันนี้ชื่อช่อง Young Happy สังคมความสุขอของวัยเก๋านะครับ ในชื่อช่องตรงนี้เนี่ยถ้าเราชื่นชอบในคลิปที่เขาทำมาเราสามารถกดติดตามได้นะครับ ตรงนี้เลยพอกดติดตามแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเขียนว่าติดตามแล้วเห็นไหมครับ ติดตามแล้ว เวลากดติดตามเนี่ยคือถ้าชอบมากไม่ไม่จำเป็นต้องกดรัวๆว่าฉันจะติดตามเยอะๆนะครับเพราะกดครั้งหนึ่งคือติดตามกดอีกครั้งหนึ่งคือเลิกติดตาม คือฉันไม่ติดตามเธอแล้วฉันพอแล้วนะครับ ไม่อยากจะรับข่าวรับรู้ข่าวสารอะไรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกดติดตามคือกดครั้งเดียวก็พอนะครับ อันนี้ติดตามเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะสามารถรู้ได้ว่าช่องนี้ มีคนนิยมติดตามมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ดูที่จำนวนผู้ติดตามครับ ว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับ จากตรงนี้จะเห็นว่าเป็นตัวเลขเห็นไหมฮะจำนวนผู้ติดตามนะครับ ตรงนี้ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คนอ่านะครับ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ผู้ที่มีคนติดตามเยอะๆเนี่ยก็จะมียอดวิวที่สูงขึ้นสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เอาละครับ วันนี้เราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างนะครับ วันนี้เราได้เรียนรู้เมนูที่อยู่ตรงด้านล่างจอนะครับ ด้านล่างจอทั้งหมดเลยนะครับ เราก็จะเห็นเรื่องของชื่อคลิปก็ดีนะครับ เรื่องของการกดไลค์นะครับ การกด dislike ครับ ชอบหรือไม่ชอบสามารถกดได้นะครับ กดดาวน์โหลดได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะบันทึก คลิปได้ รวมถึงสามารถที่จะแชร์นะครับ คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆ หรือคนที่เรารักได้นะครับ คนที่เราต้องการที่จะแชร์ให้เขาเห็นว่าเนี่ยคลิปที่ฉันดูเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ก็สามารถแชร์ตรงนี้ออกไปได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมานะครับสำหรับเรื่องของ YouTube นี้หวังว่าพี่ๆจะได้นำไปใช้อย่างเพลิดเพลินแล้วก็มีความสุขนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับทุกๆตอนเนี่ยเราจะพยายามย้ำเตือนอยู่เสมอว่าถ้าเล่นมากเกินไป ถ้าเริ่มปวดตา ถ้าเริ่มรู้สึกล้านะครับ ก็ให้พักบ้างนะครับ ก็จะเป็นการดีกับสุขภาพนั่นเองสำหรับวันนี้ครับในช่วงสวใช้แอปเก่งแบบไม่ต้องแอปนะครับ ก็ มีความรู้มาฝากกันในวันนี้ แล้วพบกันในตอนหน้านะครับสำหรับ YouTube ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่วงถามได้ตอบโดนนะครับ คุณอยู่กับผมนะครับอะธินกรศรีพรหมนะครับจาก Young Happy เช่นเคยครับอยู่กับคุณบอล จาก Young Happy เช่นเดียวกันสวัสดีคุณบอลครับ
สวัสดีครับ เป็นไงฮะ โอ้โห
วันนี้เราเดินทางมาหลายเทปแล้วเนาะ
หลายหลายตอนที่ผ่านมานี่ก็คุยกันสนุกมากเลยนะครับ ก็จริงๆก็อยากรวบรวมคำถามของพี่ๆนะแล้วมาคุยกันวันนี้นะ
ใช่ครับในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราก็ได้เขาเรียกว่าเป็นประเด็นหลักๆเป็นประเด็นใหญ่ๆที่พี่อยากจะรู้จักกันนะครับ
ครับ
ว่าทำยังไงให้ใช้โทรศัพท์มือถือได้ได้ดีมากยิ่งขึ้น
ครับ
วันนี้อยากจะชวนคุยเรื่องนี้ครับ คุณบอลครับไม่ทราบว่าคุณบอลเคยเจออย่างนี้หรือเปล่า
อืม
ผมเนี่ยนะครับเป็นปัญหาส่วนตัวเลยนะนะครับ
อ่า
ไม่รู้คุณแม่ดูอยู่หรือเปล่านะครับ <laughs> ต้องแอบแอบเอาเรื่องคุณแม่มาเผาอีกแล้วนะครับผมนี่อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับนานๆก็กลับทีใช่ไหมครับเวลากลับไปทุกครั้งเนี่ยก็จะคอยคุณแม่จะใช้แท็บเล็ต จอใหญ่เลยแหละนะครับแล้วคุณแม่ก็จะเพลิดเพลินกับการใช้โทรศัพท์แต่ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณแม่เองก็ ใช้ไม่เป็น
ครับ
นะครับเราเองก็จะสอนนะบอกวิธีการใช้ ไม่ว่าจะเป็นใน ไลน์ นะครับใน ไลน์ เนี่ยมันมีเครื่องมือมีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างให้แม่ได้ใช้งานได้อย่างถูกต้องแล้วก็สนุก
อืม
กับมันนะครับ Facebook หรืออะไรต่างๆก็ตามทีที่อยู่ในสมาร์ทโฟนเพื่อให้คุณแม่เนี่ยได้ได้เก่งได้เป็นมากยิ่งขึ้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อมากเลยนะน่าจะเป็นปัญหาใหญ่
ครับ เออ
เลยนะสำหรับทุกคนทุกครอบครัวเลยคือ เราเนี่ยนะครับจากเดิมเนาะเราโตขึ้นมาเนี่ยนะครับเราเป็นผู้เป็นคนได้ก็เกิดจากที่คุณพ่อคุณแม่สอนเรา
ครับ
นะครับคอยตบคอยอะไรต่างๆเราเราถึงจะจะรู้เรื่องแต่พอเวลาที่คุณแม่เนี่ยอยากจะเรียนรู้เรื่องของโทรศัพท์มากยิ่งขึ้นเนี่ยแน่นอนเราต้องไปสอนคุณแม่คืน
อ่าใช่
แต่พอสอนคุณแม่คืนเนี่ยฟีลลิ่งอารมณ์มันไม่เหมือนตอนคุณพ่อคุณแม่สอนเราแต่พอเวลาเราสอนคุณแม่เนี่ยมันไม่ค่อยราบรื่น เหมือนตอนที่ท่านสอนเรา
อืม
นะพอเราจะบอกจะอะไรต่างๆก็กลายเป็นดุไปซะ
ครับ
กลายเป็นไม่อยากฟังไปซะกลายเป็นแบบเถียงกันไปซะ
ฮะ
หรือแม้กระทั่งบางทีเราบอกอะไรไปปุ๊บแม่ก็ไม่ค่อยฟัง
อืม
แถมลืมง่ายอีก
ครับ
คือบางทีบอกปุ๊บลืมปั๊บ
อืม
เลยอะไรแบบนี้คุณมันจะมีวิธีการหรือว่าหลักคิดยังไงที่ทำยังไงให้ระหว่างเรากับคุณพ่อคุณแม่สามารถสื่อสารพูดคุยถ่ายทอดหรือว่าสอนกันให้ได้อย่าง smooth และเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ
โอเค ปัญหาส่วนใหญ่นะที่เคยเจอมาครับก็คือส่วนใหญ่แล้วแบบ
ครับ
พี่ๆเนี่ยรวมถึงอาจทั้งคุณแม่ด้วยก็คือ
ครับ
แม่ไม่จำ
แม่ไม่
<laughs> จำไม่ได้
แม่ไม่จำเลยแล้วก็ตีมือทีนึง
จำไม่ได้แล้วก็แบบว่าฟัง ก็พยายามพยายามนะมีความพยายามเลยหลายรอบแต่ก็ยังไม่ได้สักทีหนึ่ง
ครับ ครับ
อันเนี้ยอยากจะบอกงี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยรุ่นพี่ๆรวมถึงคุณแม่ด้วยก็จะอยู่เขาเรียกว่า baby boom อาจจะเรียกว่า
Baby Boom
generation
Generation
คนรุ่นต่างๆเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน
ครับ
ลองคิดดูนะครับว่ารุ่นพี่ๆเนี่ยก็คือเกิดมาในยุคสงครามโลก คือแบบเรียกว่าสมัยนั้นเนี่ยก็คืออ่ะพี่น้องเยอะนะครับอยู่กันลำบาก
อืม ครับ ครับ
นะครับเทคโนโลยียังไม่ได้ดีมากเรา
ครับ
ค่อยๆมารู้จักเทคโนโลยีเริ่มจะมีทีวีมีอะไรทีหลังเท่านั้นเองอ่ะจากขาวดำมาเป็นสีค่อยๆขยับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคนในรุ่นนี้จะมีความอดทนสูง
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ขยับมามีลูกเป็น Gen X ขยับมาเป็น Gen Y ใช่ไหมครับลูก Gen X เป็น Gen Y แล้วก็กลายเป็นโอ้โหปัจจุบันนี้ Gen Z Gen อะไรไปหมดละนะครับเพราะฉะนั้นลองคิดดูนะครับว่าเด็กสมัยนี้เกิดมาพร้อมกับมีมือถืออยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่
จริงไหม ผมเห็นนะครับบางที อายุประมาณแบบ สองสาม ขวบเนี่ยก็กดเล่นกันได้ละ เพราะเขาเกิดมาในยุคนี้ไง
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับแต่ว่า
แล้วกดคล่องด้วย
ปัญหาคือ พีพีอยู่ยุค
ครับ
Baby Boom
ครับ
แล้วพอมาเจอเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปเร็วเนี่ยเปลี่ยนไปเร็วใช่ไหมครับบางครั้งเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามีความประหม่า
ครับ
มีความรู้สึกว่า ฉันจะทำได้หรือเปล่ามันจะโอเคไหมสำหรับฉันฉันไม่มั่นใจความกังวลอันแรกเนี่ยมันมาก่อนละครับเพราะนั้นพอกังวลปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรกลัวผิด
ไม่มั่นใจมีความกังวล กลัวทำผิด
กลัวทำผิดพอกลัวทำผิดปุ๊บเนี่ยจะเกิดอาการอย่างนี้เวลาที่อยากจะเรียนรู้ก็คือพยายามหาสมุดจด
อ๋อ
นี่ปัญหาเป็นอย่างนี้ตอนนี้ พอดูที่จอใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่าลูกสอนหรือมีครูสอนก็แล้วแต่
ครับ
นะครับ มือหนึ่งดูที่จอมือหนึ่งจด <laughs> นะมือหนึ่งพยายามจดแล้วพอจดปุ๊บอ่ะที่จอหายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้มันก็จะค่อนข้าง ยากนิดนึงเห็นไหม
คือฟังเสร็จไม่กล้าลองทำ
อ่า
ขอเป็นการจดแทน
กลัวลืม
กลัวลืม
นะครับ
ซึ่งแบบนี้มันไม่ทำให้เราเรียนรู้ได้ดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะบอกว่าที่รุ่นหลานๆแล้วกันเนาะรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยอาจ Gen X Y Z อะไรพวกเนี้ยเขาทำได้ดีเนี่ยเพราะอะไรครับเขาไม่ได้ว่าเก่งมาตั้งแต่แรก
อ่าฮะ ฟังเสร็จ
แต่เพราะว่าเขาลองผิดลองถูก
ฟังเสร็จเขาไม่จดเขาทำเลย
ใช่
แล้วเขาไม่กลัวผิดพลาดด้วย
ใช่
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยมันต้องมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนว่าที่กลัวผิดพลาดเนี่ยกลัวผิดพลาดเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
จะได้ไม่กลัว ใช่ไหมเพราะว่าถ้ากลัวเนี่ยก็คืออาจจะกลัวว่าเอ๊ะกดไปแล้วเนี่ย ความปลอดภัยไหม
อ่าใช่ใช่
ความความปลอดภัยไหมอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ต้องมาคิดว่าสมมติว่าเราเล่น ไลน์ กำลังฝึกเล่น ไลน์ อยู่ มันมีความปลอดภัยอะไรบ้างที่มันจะไม่ปลอดภัยสำหรับเราในการเล่น
ครับ
เช่นกำลังลองกดลองอะไรต่างๆก็อาจจะแค่ส่งข้อความบางอย่างไปโดยบังเอิญ ให้กับเพื่อน
อือฮึ ครับ
อ่าในห้องแชทของเรา
ครับ
อันเนี้ยตกลงมันไม่ปลอดภัยหรือเปล่าหรือว่าเป็นการส่งข้อมูลอ่าเลขบัญชีหรือว่าแบบการโอนเงินอะไรต่างๆของเราเนี่ยไปให้ใครหรือเปล่า อ่ะก็ไม่ใช่ไหมถ้าไม่เนี่ยเป็นการฝึกเล่นอยู่เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันก็ไม่ได้ ไม่ได้ต้องกังวลอะไร
ขอบเขตความปลอดภัยมันมีอยู่
ใช่ใช่
มันไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก
ใช่ครับ อันที่อันต่อมาก็คือว่า เราก็ต้องมาดูก่อนว่าแล้วเราควรจะรู้เรื่องอะไร
อ่า
เออ
พื้นฐาน
ใช่ไหมพื้นฐาน พื้นฐานเนี่ยจริงๆแล้วเวลาเล่นนะครับอยากแนะนำพี่ๆพี่ๆเลยว่า ไม่ใช่ว่าเราแบบจะสามารถเล่นได้แบบลูกหลานเลย
ครับ
เพราะว่าอันนั้นนะเขาลองผิดลองถูกมาก่อนแล้ว สิ่งที่อยากให้ทำก็คืออะไรสิ่งที่อยากให้ทำก็คือ ให้เรากล้าลองผิด ลองจิ้มดู อันดับแรกนะครับก็คือเราหยิบมือถือมานะเปิดแอปพลิเคชันใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เราก็ดูก่อนว่า หน้าตาแอปพลิเคชันเนี้ยมันเป็นยังไงเมนูอยู่ตรงไหนบ้าง
ครับ
อ่าเนี้ยให้ลูกหลานสอนได้เราก็กดไปทีละเมนู
ครับ
มีห้าเมนูลองกดเลื่อนดูอ๋อเมนูที่สองเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะพอกดเมนูที่สามเนี่ยเออมันขึ้นอีกรูปนึงขึ้นมานะแล้วตรงเนี้ยมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้หรือเปล่า
ครับ ครับ
พอเราเริ่มเคยชินคุ้นเคยกับมันเราก็จะเริ่ม
จะคล่องแล้ว
จะเริ่มไม่กลัวก่อน
ไม่กลัวแล้ว
เออเหมือนกับเฮ้ยก็ทำได้นี่นา ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆไปช้าๆก็ได้ครับเราไม่ต้องรีบเพราะว่าเรามีเวลาที่จะเรียนรู้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกเลยว่าปกตินะที่เวลาเราแบบสอนที่ยังแฮปปี้นะเราจะพูดเลยว่ามีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือเราพูดซ้ำเก่งมาก <laughs> คือเรียกว่าอ่ะครั้งแรกครั้งแรกจำไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งที่สองก่อน
ครับ
ครั้งที่สองไม่ได้ไม่เป็นไรครั้งที่สามก็คุยกันจนกว่าจะได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าถ้า เรามีโอกาสได้ลองแล้วลองอีกทำอยู่บ่อยๆเราก็จะทำได้เอง
ทำอยู่บ่อย ครับ
ในตรงนี้แต่ทีนี้ปัญหาต่อมาคืออะไรปัญหาต่อมาก็คือว่า พอเรียนแอปนี้ได้แล้วมีแอปใหม่ <laughs> ใช่ไหม
ครับ
เราก็ต้องไปเรียนรู้อันใหม่ ผมอยากจะให้วิธีการ
วิธีคิด
วิธีคิดนิดนึงว่า เวลาเราจะเล่นแอปใหม่เนี่ยให้เรารู้ก่อนว่าแอปนั้นไว้ใช้ทำอะไร
ครับ
อาจจะถามลูกหลานสัมภาษณ์ไปก่อน
ประโยชน์มันคืออะไร
อ่า
มันจำเป็นสำหรับพ่อสำหรับแม่ไหม
ใช่ สองก็คือกดเข้าไปดูเหมือนเดิมดูหน้าตาก่อนเข้าไปครั้งแรกอย่าเพิ่งคิดว่าจะต้องทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยให้จำในรูปแบบมันก่อนว่ามีเมนูกี่เมนูเมนูนี้มันหน้าตาเป็นยังไงแต่กดเข้าไปแล้วอาจจะยังไม่รู้นะว่าทำยังไงไม่เป็นไร ขอให้กดเข้าไปจำก่อน ดูว่าเป็นยังไงคือแทนที่ว่าจะมาจดว่า ปุ่มนี้ทำอะไรปุ่มนี้ทำอะไรนะครับให้เราคุ้นเคยกับมันก่อน
ครับ
พอคุ้นเคยเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยๆมาคุยกันทีละหนึ่ง
ครับ
หนึ่งเมนูหนึ่งข้อหนึ่งเรื่องนะครับค่อยๆเรียนรู้ตรงนี้ไป
ครับ
ก็จะทำได้แน่นอน
ครับ
นะครับก็อยากให้เริ่มต้นแบบ ง่ายๆก่อน นะครับ
ผมรู้สึกอย่างนี้ครับคุณบอลครับก็คือว่า เอ่อมองย้อนกลับไปเนาะอะไรที่เราเขาเรียกว่าเก่งช่ำชองคล่องแคล่วอยู่ในตอนนี้
ครับ
บางทีจะให้เด็กๆรุ่นหลังๆมาเนี่ยมาทำแบบเราเก่งเหมือนเราเขาก็ไม่สามารถทำได้นะ
ครับ
เพราะเนื่องจากว่ามันก็คนละความถนัดคนละรุ่นกัน
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดเขามีโอกาสได้ทำเหมือนกับเราเราเชื่อไหมล่ะครับว่าเขาเนี่ยนะครับก็จะเก่งเหมือนเราถ้าเกิดเขามีโอกาสได้ทำกับเรา
ใช่
มันจะเป็นคำถามและคำตอบเช่นเดียวกันว่าถ้าเราเกิดอยู่ในยุคเดียวกับเขา
เออ
หรือต่อให้ไม่ได้เกิดในยุคเดียวกับเขาแต่ถ้าเกิดเรามีโอกาสมีเวลานะครับ ได้ใช้งานได้ทำแบบเขา เราก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถใช้งานแบบเดียวกันกับเขาแบบคล่องแคล่วเหมือนกัน
ใช่ใช่แต่ก็ก็อยากจะบอกให้เป็นกำลังใจด้วยว่าพี่ๆเนี่ยต้องมีบางอย่างที่เก่งกว่า
ใช่
รุ่นน้องๆรุ่นหลานๆแน่นอนนะครับซึ่งตรงนั้นก็เป็นความภูมิใจของพี่ๆแล้วก็มีบางอย่างที่เขาไม่มีนะครับน้องๆอาจจะมีเรื่องความถนัดเรื่องเทคโนโลยี
ครับ ใช่
ทำให้เขาอาจจะโอเคเล่นได้เลยทำได้เป็นเร็วแต่ถ้าลองคิดดูว่าถ้าวันนี้พี่ๆได้หันมา ลองฝึกใช้ Social Media
ครับ
ฝึกใช้งานคอมพิวเตอร์ในมือถือเรื่องต่างๆเนี่ย แล้ว เริ่มใช้ได้แล้วเริ่มเป็นแล้วเนี่ย แล้วบวกกับความสามารถที่เรามีอยู่แล้วอ่ะ เราจะยิ่งไปได้ไกลขนาดไหน
ครับ
จริงไหม
ครับ
นอกจากมีความสุขนอกจากความมั่นใจที่เรายังใช้เทคโนโลยีได้อยู่แล้วเราก็สามารถที่จะมีความสนุกกับลูกหลานของเราได้ด้วยนะครับตรงนี้
ครับ เนาะก็ผมนึกถึงแม่ผมเลยนะครับก็จากตอนแรกนะครับที่สอนให้เรียนรู้ในบางเรื่องนะครับจะมีแต่ความกลัวมีความกังวล
ครับ
นะครับแต่พอสอนนะครับให้ท่านทำได้แล้วทำเป็นแล้วนะครับสิ่งที่ท่านพูดมาได้เลยว่าเออทำไมรู้เรื่องนี้ช้าจังเลย
อ่า
นะครับพอรู้เรื่องนี้เสร็จปุ๊บทำให้ชีวิตง่ายขึ้นยังไง
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าวันนี้นะครับคุณบอลได้มาให้คำตอบวิธีคิดแล้วก็วิธีการทำให้เราเนี่ย เปลี่ยนความกังวลนะครับเปลี่ยนความกลัวผิดพลาดให้เป็นความสนุกความท้าทายในการใช้ Social Media ให้ได้ง่ายยิ่งขึ้น นะครับขอบคุณคุณบอลมากนะครับสำหรับวันนี้ที่มาให้ข้อมูลให้กับพวกเรานะครับพบกันใหม่ในมือใหม่วัยเก๋าต่อติดโลกออนไลน์ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ